สวัสดีครับท่านผู้ชม ความขัดแย้งที่กำลังก่อตัวจากการอ้างสิทธิทางทะเลของจีน กับที่เรียกว่าเส้นประ 9 เส้น ที่ส่งผลกระทบต่อหลายชาติในอาเซียน ซึ่งจีนไม่ยอมรับกับคำตัดสินของศาลโลก หรือศาลอนุญาโตตุลาการ และอีกปัจจัยที่จะก่อสงครามคือนโยบาย One China ที่ต้องการรวมไต้หวันเข้าเป็นหนึ่งเดียว โดยผมจะไม่ขอเท้าความให้ยืดยาวครับ เพียงแต่คลิปนี้ผมจะอธิบายครับว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้หยุดความเคลื่อนไหวบริเวณทะเลจีนใต้ เนื่องจากสถานการณ์การสู้รบในยูเครน และตะวันออกกลางแต่อย่างใด โดยสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะส่งรัฐมนตรีกลาโหมลอยออสติน และรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนไปเยือนฟิลิปปินส์เพื่อมอบแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหาร รวมถึงมีการพูดคุย จนมีนโยบายการเปลี่ยนโฉมกองทัพของฟิลิปปินส์สู่ความทันสมัย โดยที่เห็นได้ชัดก็คือการจัดหาเครื่องบินรบจำนวน 40 ลำที่คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องบินรบแบบ F-16 และยินดีที่จะติดตั้งขีปนาวุธไทโฟนจากสหรัฐอเมริกา หลังจากที่มีการซ้อมรบร่วมกัน และมีการติดตั้งขีปนาวุธดังกล่าว โดยระบบยิงขีปนาวุธชนิดนี้ มันสามารถยิงขีปนาวุธ cruise missile แบบโทมาฮอคได้อีกด้วย มันทำให้จีนแผ่นดินใหญ่ออกมาโวยวายยกใหญ่ครับ แถมฟิลิปปินส์ยังไปสร้างฐานทัพเรือที่หมู่เกาะบาตัน ตั้งห่างจากเกาะไต้หวันไม่ถึง 160 กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้เป็นฐานส่งเสบียงไปยังไต้หวัน ล่าสุด สหรัฐอเมริกาก็ยังเคลื่อนไหวอีก โดยนายพลคาซูโอะ ซาไก เสนาธิการกองกำลังป้องกันตนเองภาคพื้นดินของญี่ปุ่น เพิ่งไปเยี่ยมชมฐานทัพร่วมลูอิส แมคคอร์ดของสหรัฐอเมริกาในรัฐวอชิงตัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของระบบไทฟอน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงซาไกและคณะผู้แทนของเขาให้ความสนใจติดตั้งระบบดังกล่าวในญี่ปุ่น สอดคล้องครับกับรายงานเมื่อวันที่ 7 กันยายนว่าสหรัฐอเมริกาแสดงความสนใจในการนำระบบขีปนาวุธไทฟอนมาใช้ในญี่ปุ่นเพื่อทำการซ้อมรบร่วมกันตามคำกล่าวของคริสติน วอร์มุด รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา วอร์มุดกล่าวระหว่างงานที่เวอร์จิเนียเมื่อต้นสัปดาห์นี้ครับว่าได้มีการหารือเกี่ยวกับการนำกองกำลังปฏิบัติการหลายโดเมนของกองทัพ ซึ่งรวมถึงระบบขีปนาวุธ MRC ที่รู้จักกันในชื่อไทฟอนมาใช้ ซึ่งการนำระบบขีปนาวุธดังกล่าวมาติดตั้งระหว่างการซ้อมรบ มันก็เหมือนกันกับการนำระบบไทฟอนมาซ้อมรบที่ฟิลิปปินส์และจบลงที่ฟิลิปปินส์จะติดตั้งในประเทศจริงๆ ซึ่งสิ่งนี้ถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้ตอบโต้กองกำลัง PLA ได้โดยชะงัก โดยสหรัฐอเมริกามีฐานทัพที่ใช้ติดตั้งเรดาร์บนเกาะโยนากุนิโอกินาวาห่างจากเกาะไต้หวันไปเพียงประมาณ 110 กิโลเมตร ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วครับ ที่สหรัฐอเมริกาจะใช้ขนส่งเสบียงไปให้กับไต้หวัน แถมยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธได้อีกด้วย รายงานความเคลื่อนไหวของชาติทั้งสองยังมีอีก โดยญี่ปุ่นกำลังส่งเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์คลาสอิซุโมไปยังเมืองซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาและแถลงการที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น หรือ JMSDF เปิดเผยว่า เรือลำที่ 2 ของคลาสอิซุโมชื่อ JS คากา จะทำการทดสอบเครื่องบินขึ้นระยะสั้นและลงจอดในแนวตั้ง หรือ STOVL ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน เรือคลาสดังกล่าวชื่อ JS Izumo เข้าประจำการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 เดิมทีเรือพิฆาตติดเฮลิคอปเตอร์ชั้นอิซุโมถูกออกแบบให้จอดเฮลิคอปเตอร์ได้เพียง 5 ลำ แต่ต่อมามันถูกดัดแปลงจนสามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ถึง 28 ลำ และญี่ปุ่นมีแผนจะซื้อเครื่องบินรบแบบ F-35B จำนวน 42 ลำ ลงจอดบนเรือพิฆาตติดเฮลิคอปเตอร์ชั้นอิซุโมดังกล่าว ซึ่งญี่ปุ่นได้ดัดแปลงเรือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์ชั้นอิซุโมให้บรรทุกเครื่องบินได้ โดยเปลี่ยนให้เรือเหล่านี้กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นเรือลำแรกที่ญี่ปุ่นจะมีนับตั้งแต่ยอมจำนนต่อสหรัฐอเมริกาเมื่อเกือบ 80 ปีก่อน นั่นจึงเป็นคำถามจากจีนแผ่นดินใหญ่ว่า เรือลำดังกล่าวมันคืออาวุธที่ใช้ป้องกันตนเองหรือไม่ เนื่องจากรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นห้ามไม่ให้กองทัพครอบครองอาวุธโจมตี แต่ญี่ปุ่นก็ยืนกรานครับว่า เรือคลาสอิซุโมถือว่าเป็นอาวุธป้องกันที่มีการกำหนดให้เป็นเรือพิฆาต อย่างไรก็ตาม จีนอ้างว่าการอัปเกรดเรือคลาสอิซุโมให้สามารถบรรทุกเครื่องบินรบแบบ F-35B ได้ทำให้ลักษณะของเรือรบเปลี่ยนไปจากการป้องกันเป็นการโจมตี และแม้จะเป็นเช่นนั้น เรือคลาสอิซุโมก็มีระวางขับน้ำเพียง 19,500 ตัน ซึ่งถือว่าเบามาก เมื่อเทียบกับเรือ USS Nimitz ของสหรัฐอเมริกาที่มีระวางน้ำถึง 97,000 ตัน ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก และการอัปเกรดกองทัพของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมองว่า การมีอาวุธเชิงป้องกันนอกดินแดน ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ